ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน โรงเรียนบริการประทับใจ ระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนจาน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์ ตั้งอยู่ หมู่ที่ 11 ตำบลดงพยุง อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนจาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการ ดร.ปราโมทย์ พลราชม ปัจจุบันมีข้าราชการครูทั้งหมด 17 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และพนักงานบริการ 1 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 354 คน วิสัยทัศน์ เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าเทคโนโลยี ชุมชนมีส่วนร่วม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม นำประชาธิปไตย ก้าวไปสู่อาเซียน บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์ จัดการเรียนการสอน โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 นอกจากนี้ โรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์ ยังได้จัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบบูรณาการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคประชาสังคม ซึ่งโรงเรียนได้มีการจัดคณะทำงานภาคประชาสังคมขึ้น ประกอบไปด้วยผู้นำชุมชน ปราชญ์ชุมชน และคณะครู มีหน้าที่ร่วมกันวางแผน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และเป็นผู้บริการทางวิชาการ แก่นักเรียนและก็ผู้ปกครองในชุมชน การประเมินโรงเรียนบริการประทับใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 โรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์ ขอเสนอองค์ประกอบเพื่อขอรับการประเมิน องค์ประกอบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านกระบวนการและคุณภาพการให้บริการ โรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์ได้จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนการให้บริการที่ชัดเจน เพื่อความสะดวก ง่าย และไม่ซับซ้อนในการบริการต่างๆ เพื่อให้บริการได้อย่างถูกต้องและตรงกับความต้องการ ตลอดจนให้คำอธิบาย ตอบข้อสงสัย ได้ชัดเจนและถูกต้อง องค์ประกอบที่ 2 ด้านบุคลิกภาพผู้ให้บริการ บุคลากรในโรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์ รักษาบุคลิกภาพและการแต่งกายที่เหมาะสม สุภาพเรียบร้อย เพื่อสร้างความประทับใจและสร้างความมั่นใจในการให้บริการ บริการด้วยความจริงใจ มีสีหน้าและแววตาที่ยิ้มแย้ม แจ่มใส อ่อนโยน มีกิริยาท่าทางที่สุภาพอ่อนน้อม พูดจาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล สุภาพชัดเจน ให้เกียรติผู้มาใช้บริการเสมอ บุคลากรทุกคนมีความพร้อม ตื่นตัว กระตือรือร้น และเต็มใจที่จะให้บริการกับผู้รับบริการ อาทิ นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานต่างๆ เช่น การนิเทศภายใน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมุ่งหวังให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน องค์ประกอบด้านที่ 3 ด้านผลการให้บริการ โรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์ได้จัดลำดับการให้บริการและกำหนดขอบข่ายการทำงาน เพื่อความสะดวกรวดเร็วให้กับผู้รับบริการ นอกจากนี้เพื่อเป็นการพัฒนาการให้บริการ โรงเรียนได้จัดกิจกรรม กล่องแสดงความคิดเห็น โดยให้นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นต่อการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน พร้อมกันนั้นยังมีการจัดทำแบบประเมินความพึงพอใจในการให้บริการของโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันคือชีตภาพิกุลหอม เป็นผู้ปกครองของเด็กชายบารมีสุภราช ชั้นป.5/1 ค่ะ มีความ รู้สึก พึงพอใจกับโรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์ มีความรู้สึกดีประทับใจ แล้วก็ครูบาอาจารย์มีแต่ผู้น่ารัก แล้วก็ คอยส่งเสริมให้นักเรียนมีอาชีพ มีการเลี้ยงกบ มีอาชีพเลี้ยงไก่เลี้ยงกบ พอได้เสริมให้นักเรียนมีความรู้ แล้วก็ ให้นักเรียนมีกิจกรรมนอกเวลาโรงเรียนค่ะ ความประทับใจ ครูก็สอนดี สอนดี เอาใจใส่นักเรียนดีค่ะ ความประทับใจประเมินที่ผู้ปกครองจะให้ แก่โรงเรียนคือดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพิเชษฐ์กองการนะครับ ซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงปกฉัตรกองการ เรียนอยู่ชั้นป.3 นะครับ ความรู้สึก ที่ทุกครั้งได้ไปติดต่อ กับทางโรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์นะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมากครับ ทางบุคลากรและก็คุณครูทุกท่าน ประสานงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักกันทุกคนนะครับผม และก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับ ที่ อบรมลูกหลานของ ตัวกับผมให้เขามีความรู้และก็ความสามารถในด้านต่างๆนะครับ แล้วก็ให้เขาเป็นคนที่จิตใจดี มีคุณธรรมต่อสังคมนะครับ ความพึงพอใจที่มีต่อ ทางโรงเรียนในการประสานงานติดต่อทางราชการก็ พึงพอใจมากครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม นายอำนวยผลวาแวว เป็นผู้ปกครอง เด็กหญิงรัตดาวัน นามสิงห์เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6โรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์นะครับ สำหรับนะครับ เอาความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์นะครับ สำหรับด้านการบริการนะครับ กับทางชุมชนนี้นะครับ ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมนะครับทุกด้านนะครับ วันนี้การจัด
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันบรรจงการเลิศเนาะค่ะ เป็นผู้ปกครองของ เด็กชายพานุวัฒน์เนาะค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ป.6 เนาะค่ะสิขึ้นป.6 มานี่ละค่ะ กะความพึงพอใจของคุณครูอยู่โรงเรียนเนาะค่ะก็ดีค่ะ คุณครูเอาใจใส่ ทุกอย่างเลยล่ะค่ะก็ขอขอบคุณท่านผอ.ที่เพิ่น ใส่ใจติดตามเด็กน้อยเด็กๆลูกน้อยดูใหญ่ก็สร้างไหมค่ะ เพิ่นใส่ใจเบิดส่วนซุแนวก็ขอขอบคุณคุณครูเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ